สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม LINE @7Mscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับช่วงนี้ก็จะเจอกันในวันเสาร์อาทิตย์นะครับในการวิเคราะห์ฟุตบอลแต่ว่าวันเสาร์นี้ถือว่าคึกคักเป็นพิเศษนะครับฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีหลังจากที่พักเบรกไปราวๆ2เดือนนะครับจากโควิดก็จะกลับมาเตะกันนัดที่ 26 ในค่ำคืนนี้แล้วนะครับนี่ถือว่าเป็นข่าวดีจริงๆครับผมก็เลือกเอา3คู่ในบุนเดสลีกามาวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยนะครับแต่ว่าจะเตะแบบไม่มีคนดูนะครับคู่แรกไปที่เวลา 2 ทุ่มครึ่งครับเอาส์บวกอันดับ 14 เปิดบ้านเจอกับโวล์ฟบวกอันดับ 7เอาส์บวกเนี่ยไปอยู่ 27 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้บาเยิร์นมิวนิกมา 0-2 นะครับ 5 นัดหลังสุดในลีกเสมอ 1 แพ้ไป 4 ตัวหลักๆพวกมาโก้ริกเตอร์นะครับรูเบนวากาสข้างหน้าเป็นฟลอเรียนนีแดแลชเนอร์เหมือนเดิมฝั่งของวอฟบวกเนี่ยมีอยู่ 36 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออาร์เบไลซิก 0-0 นะครับ 5 นัดหลังสุดเหนียวแน่นนะครับชนะ 2 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครแต่ว่าปัญหาคืนวันนี้วูสเวกฮอตกองหน้าตัวเก่งติดโทษแบนแถมตัวเจ็บก็เยอะนะครับตัวหลักจะเป็นอัตเมียเมเมดี้ดาเนียลกิวเชกข้างหน้าเป็นโยซิปเบคาโลนะครับเกมแรกเสมอกัน 0-0 ที่บ้านของวอฟบวกครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้วอฟบวกบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับเพียงแต่ว่าฤดูกาลนี้เอาส์บวกอาจจะมีแพ้บ้างในบ้านแต่ส่วนใหญ่เป็นการแพ้ทีมยักษ์ใหญ่นะครับดังนั้นดูแล้วผมว่าเกมแบบนี้เนี่ยเพิ่งออกสตาร์ทด้วยเอาส์บวกน่าจะสู้ได้สนุกนะครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยลุ้นถึงชนะเลยครับเชียร์เอาส์บวกนะครับคู่ต่อมา 2 ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้ครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์รองจ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับชาลเก้อันดับ 6 ดอร์ทมุนด์มี 51 แต้มเกมล่าสุดบุกถล่มกลักบัก 2-1 บุกไปเบียดชนะกลักบัก 2-1 นะครับ5เกมหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 ครับคืนวันนี้ปัญหาคือตัวหลักๆเจ็บเยอะเหมือนกันนะครับอักเซลวิสเซลเอ็มเดชานมาโก้ร้อยยังเจ็บลงไม่ได้นะครับ3แนวรุกจะเป็นจรันซานโชตะกองอาซาและเอลิงเบราฮาลันครับฝั่งของชาวเก้มี 37 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฮอฟเฟนไฮม์มา 1-1 5 นัดหลังสุดในลีกเสมอ 3 แพ้ 2 นะครับมีอามินฮาริสเบนิโตรามันกับกุยโดบวกสตันเลอร์เป็นตัวที่เด็ดเกมแรกที่เจอกันเสมอ 0-0 ที่บ้านของชาวเก้นะครับก่อนเกมเขายกให้ดอร์ทมุนด์เหนือกว่าพอสมควรต้องยิงถึง2สกอร์นะครับผมมองว่าดอร์ทมุนด์จุดเด่นคือแฟนบอลครับพอไม่มีเนี่ยก็ถือว่าเสียหายหมดความได้เปรียบไปเหมือนกันนะครับแถมเล่นตัวหลักเก่าๆนี่เจ็บเยอะด้วยครับผมว่าชาวเก้สู้ได้สนุกนะครับวัดใจชาวเก้ทีมเยือนครับมีลุ้นบุกมาแบ่งแต้มหรือต่อให้แพ้ก็แพ้ไม่เกิน1ลูกได้เฮอยู่ดีเชียร์ชาวเก้นะครับปิดท้ายที่เวลา 5 ทุ่มครึ่งครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอันดับ 12 เปิดบ้านเจอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลักบักอันดับ 4 แฟรงก์เฟิร์ตมี 28 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เบอร์เลเวอร์คูเซ่นมา 0-4 นะครับตัวหลักเป็นไดจิคามาดะฟิลิปคอสติดและอันเดรซินวาครับฝั่งของกลักบักมี 49 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะโคโลน 2-1 นะครับแนวรุกมีบริวเอมโบโลอเล็กซานเปรียมาคุสตูรามครับเกมแรกที่เจอกันกลักบักเปิดบ้านชนะ 4-2 นะครับก่อนเกมเขายกให้กลักบักบุกมาเหนือกว่าครับผมมองว่าไอ้เกมกลับมาแข่งแบบนี้ คือฟอร์มการเล่นนี่ต้องตัดทิ้งเลยนะครับในช่วงแรกนี่แถมแฟรงก์เฟิร์ตต้องการคะแนนเหมือนกันนะครับแล้วเล่นในบ้านเจอกลัดบัค5ฤดูกาลหลังสุดแพ้แค่เกมเดียววัดใจแฟรงก์เฟิร์ตซื้อ2มุมนะครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับสรุป3ทีมคืนวันนี้ในบุนเดสลีกานะครับผมชอบไปที่เอาส์บวกชาลเก้และไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา @7Mscore อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ